ครับวันนี้ทำขนม โดนัท ส่งบ้านหมอปลา ให้ผู้ป่วย บ้านหมอปลาครับ ก็ขอขอบคุณคุณพี่สุนันทานะครับ ที่ได้สั่งขนมแม่น้องอาร์ม เลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา ก็วันนี้ ตรงกับ วันพระ ไม่ บ้านหมอปลาไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ ก็ จะ ไม่ค่อยมี ขนมอะไร ให้ผู้ป่วยนะ ก็เลยทำไปวันนี้วันพระ แขกไม่ค่อยเยอะ ก็ มีช็อกโกแลตมี ยังไม่แห้งนะช็อกโกแลตเดี๋ยวแห้งเดี๋ยว ใส่กล่อง ต้องรอให้แห้งฮะถ้าไม่แห้งถ้าใส่กล่องแล้ว มันจะเละ เป็นพวกช็อกโกแลต ก็สั่งได้นะครับ ถ้าใครจะอุดหนุนแม่น้องอาร์ม สั่งขนมเลี้ยง ผู้ป่วยบ้านหมอปลา โทร มาคุยกับแม่น้องอาร์มได้ก่อนนะฮะ
หนูจะเลี้ยง บ้านเด็กกำพร้า
ก็ หรือว่าจะเป็นผู้ป่วยบ้านหมอปลาหรือว่าจะเป็น อะไรนะ
ป่วยเด็กกำพร้า
ผู้ป่วย บ้านเด็กกำพร้า
ใช่
บ้านเด็กกำพร้าก็ดี
เด็กกำพร้าก็เยอะ
เด็กกำพร้าก็เยอะนะ โทรมาคุยกับแม่น้องอาร์มได้นะฮะ เบอร์โทรแม่น้องอาร์ม ก็ 088-920-7960 แล้วก็ โทรมาคุยแล้ว ก็จะทำไป วันไหนอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเป็นวันพระนะ เพราะวันพระไม่ค่อย มีแขกไงบ้านหมอปลางดรับแขกวันพระทุกวันพระ ก็ จะไม่รบกวนเขาเยอะถ้าไปวันพระ แขกไม่ค่อยมีไง ก็มีของอีก มีพวกของใช้ส่วนตัว มีพวกของใช้ส่วนตัว มีแฟบสบู่ยาสีฟันมีของใช้เยอะเยอะ เยอะ ซึ่งก็คุณพี่สิริกรก็สมทบทุนมากับคุณสุนันทา ที่ประเทศนอร์เวย์ฮะ นอร์เวย์ <laughs> นอร์เวย์ นอร์เวย์ใช่ไหม นอร์เวย์ ก็มีน้ำเป็นแพ็คก็มี น้ำแพ็คขนขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวเหลือขนมเนี่ยเราให้นี่แห้งก่อนแล้วก็ จะแพ็คใส่กล่อง ไปใส่กล่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ขนขึ้นรถเดี๋ยวก็ไปแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย
อิ๋ว อิ๋วเข้ามาเร็วลูก อิ๋วเข้ามาเร็วนี่
เดี๋ยวไปดู ของที่แม่น้องอาร์มไปซื้อมา มีอะไรบ้าง ครับแล้วก็จะมีของใช้ ส่วนตัว ก็มี ยาสระผมสบู่ยาสีฟัน แป้งกระดาษทิชชู่แฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
โลชั่น
โลชั่นด้วยใช่ไหม
เออลูกกิ้ง
โลชั่นลิกกิ้ง อะไรอีก
ฟัน
เยอะครับ แล้วก็มีน้ำแพ็ค น้ำแพ็ค ขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว น้ำแพ็ค เพื่อนเพชร โรงงานอยู่ข้างบ้านนี้ฮะ โรงงานน้ำ ผลิตน้ำนี่ โรงงานเพื่อนเพชร เดี๋ยวขนมเสร็จแล้วเดี๋ยว ยกมาวาง ก็ ขอบคุณ คุณพี่ สุนันทาและคุณพี่ สิริกรนะฮะ ที่ ได้สั่งของ ไปที่บ้านหมอปลา แล้วก็คุณพี่สุนันทา สั่งขนม ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว เจอกันที่บ้านหมอปลา เดี๋ยวขนของขนขนมขึ้นรถก่อน เช้านี้เจอกันที่บ้านหมอปลาครับ